แอดขอเล่าเลยนะคะทุกคน บอกเลยวงการบันเทิงสั่นสะเทือนอีกแล้วค่ะ เพราะข้อมูล IMDb ของน้องลิซ่าเพิ่งอัปเดตสดๆ ร้อนๆ ตอนนี้น้องมีผลงานเครดิตรวม 86 รายการแล้วนะคะโหยเยอะกว่าซีรีส์ที่แอดดองไว้ในลิสต์อีกค่ะ แล้วที่สำคัญคือ IMDb เขาเพิ่มโปรเจกต์ Extraction เวอร์ชันที่น้องลิซ่าร่วมแสดงเข้าไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สถานะตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนก่อนถ่ายทำและจะถ่ายจริงในมกราคม 2026 ค่ะ บอกเลยว่าปีหน้านี้แอดเตรียมกรีดคอแห้งแน่นอนค่ะทุกคน ซึ่งแอดของมโนแบบมีเหตุผลเลยนะคะว่า ช่วงนี้น้องลิซ่าอาจกำลังซุ่มทำเพลงอยู่นั่นแน่ เพราะเหมือนคนกำลังทำโปรเจกต์ใหญ่ และต้องเก็บความลับสุดชีวิตแหละค่ะ แล้วปีหน้าก็เหมือนจะได้เห็นน้องลุยงานแสดงแบบเต็มตัว ไปพร้อมๆกับการปล่อยเพลงใหม่หรือเปล่านะ โอ้ย คนอะไรทั้งร้อง ทั้งเต้น ทั้งแสดงได้ครบเครื่องขนาดนี้คะลิลลี่ แต่ยังไม่หมดค่ะ ข่าวใหญ่ระดับโลกแบบสะเทือนฮอลลีวูดคือ Netflix ประกาศซื้อ Warner Brothers มูลค่า 82.7 พันล้านดอลลาร์ค่ะทุกคน ตัวเลขคือใหญ่จนแอดต้องหยุดอึ้งเลยนะคะ ดีลนี้ทำให้ Netflix จะกลายเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญายักษ์ใหญ่อย่าง Game of Thrones Harry Potter และ Hero DC ทั้งหมด คือใหญ่จนคิดภาพไม่ออกเลยค่ะ ว่าจะรวมจักรวาลยังไงต่อ แต่แอดตื่นเต้นมากค่ะ ทุกคนลองคิดดูนะคะ คอนเสิร์ต Blackpink Deadline World Tour ครั้งนี้ น้องลิซ่าแต่งตัวลุคซุปเปอร์ฮีโร่คือแสดงบ่อยมาก เหมือนจะสปอยอะไรบางอย่าง แล้วมาเห็นน้องลิซ่ามาร่วมงานกับ Netflix แบบนี้ แอดนี้คิดไปไกลเลยค่ะ เพราะ Netflix เขาชอบอยู่แล้วที่จะร่วมงานกับคนดังที่สามารถสร้าง engagement ให้เขาได้ เพราะฉะนั้นลุคซุปเปอร์ฮีโร่ของน้องไม่ได้แต่งเล่น ๆ แน่นอน ซึ่งแอดก็เชื่อว่ามันเป็นการสปอยแน่ค่ะ และที่พีคกว่าคือ หลังดีลนี้นะคะ บัญชี Netflix Official บน TikTok ที่มีผู้ติดตามเกือบ 50 ล้าน เขาลงคลิปน้องลิซ่ากับดอนลี ลียินอุก พร้อมแคปชั่นว่า ดอนลี ลียินอุก and ลลิสามโนบาล to star in Netflix Action Thriller แบบเหมือนเป็นการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่มาก เหมือนประกาศว่านี่คือลูกสาวคนใหม่ของบ้านเราชัดๆ แอดบอกตรงๆเลยนะคะ ลุคนี้น้องลิซ่าคือขึ้นแท่นลูกรัก Netflix แล้วค่ะทุกคน และด้วยโปรเจกต์ Extraction ที่เตรียมถ่ายปีหน้า บวกกับที่ Netflix อุ้มน้องมาตั้งแต่ก่อนหนังลงจอ แอดมั่นใจเลยว่าเขาต้องป้อนบทดีๆ ให้ลิซ่าแบบเต็มสูบแน่นอน ถ้าปี 2025 คือน้องลิซ่าระเบิดโลกฝั่งเพลง ปี 2026 ก็น่าจะเป็นปีที่น้องบุกโลกภาพยนตร์แบบจริงจังแล้วค่ะ ทุกคนรอตามและกดหัวใจให้น้องกันไว้เลยนะคะ สาวน้อยคนนี้อนาคตไม่ธรรมดาแน่นอน และล่าสุดมีข่าวลือหนาหูมากมากๆว่าแม็กซิม บราวดี้นักแสดงจาก The Lord of the Rings The Rings of Power
อาจจะมาโผล่ในโปรเจกต์ Extraction Taiko
ที่น้องลิซ่าเล่นด้วยค่ะ อุ๊ย ถ้าเป็นจริงนะคะทุกคน แอดบอกเลยว่าระดับความอินเตอร์ของโปรเจกต์นี้คือพุ่งขึ้นไปอีกเป็น 10 เท่า เพราะแม็กซิมถือเป็นนักแสดงที่โปรไฟล์แรงมาก ทั้งงานแฟนตาซีระดับโลก ทั้งความสามารถทางการแสดง คือถ้าเขามาชนกับน้องลิซ่าในเรื่องเดียวกันนะคะ แอดว่ามันต้องมีเคมีอะไรสักอย่างที่แบบตาสแน่นอนค่ะ แล้วแอดคิดว่าทาง Netflix น่าจะวางหมากใหญ่พอสมควรนะคะ เพราะการดึงคนที่มีฐานแฟนทั่วโลกมาเข้าร่วม จะช่วยดึงสายตาฝั่งยุโรปและแฟนซีรีส์แฟนตาซี ส่วนฝั่งน้องลิซ่านะคะ แอดรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้กำลังถูกยกระดับขึ้นเรื่อยๆ เหมือนทีมงานพยายามสร้างเป็นงานชิ้นใหญ่ ที่ผลักดันน้องเข้าสู่ตลาดภาพยนตร์อินเตอร์แบบเต็มตัวค่ะ นี่ขนาดยังไม่เริ่มถ่ายทำข่าวนักแสดงสมทบก็มาเรื่อยๆ แล้วนะคะ บอกเลยว่ากระแสแรงเกินหน้าเกินตาหลายโปรเจกต์ที่ถ่ายเสร็จแล้วด้วยซ้ำ ถ้าแม็กซิมได้ร่วมจริง ๆ แอดว่าคาแรคเตอร์ฝั่งน้องลิซ่าจะน่าสนใจขึ้นอีกเยอะค่ะ เพราะทีมงานมีโอกาสสร้างบทที่เน้นความสัมพันธ์ของตัวละครได้หลากหลาย จะเป็นคู่หู คู่บู๊ คู่ขัดแย้ง หรือแม้แต่เคมีแบบศัตรูก็ได้หมดเลย และจากที่น้องบอกว่าอยากเปลี่ยนบทแอคชั่นนะคะ ถ้าได้ร่วมงานกับนักแสดงสายดราม่าแอคชั่นแบบนี้คือดีงามสุดๆ ค่ะ พูดตามตรงเลยนะคะทุกคน ตอนนี้
โปรเจกต์ Extraction Taiko
คือร้อนแรงแบบไฟลุกจริง ๆ ค่ะ และน้องลิซ่าของเราก็กำลังจะเข้าสู่จักรวาลนักแสดงระดับสากลแบบเต็มตัว แอดกรี๊ดไม่ไหวแล้วค่ะ ถ้ามีข่าวลือหรือรายชื่อนักแสดงคนอื่นหลุดมาอีก แอดจะรีบมาเมาให้ฟังทันทีนะคะ